ก็ตรงนี้นะคะก็จะแนะนำเกี่ยวกับเอ่อในเรื่องของวิดีโอนะคะที่อาจารย์สิริมนต์นะคะเอ่อศาสตราจารย์แพทย์หญิงสิริมนต์ริ้วตระกูลประเทืองธรรมนะคะได้กรุณานะคะเอ่อนำงานวิจัยหลากหลายที่อาจารย์ทำเนี่ยค่ะนะคะมารวบรวมแล้วก็พยายามที่จะกลั่นกรองออกมาให้พวกเราได้เข้าใจนะคะว่าการนอนที่ดีนะคะมันจะมีอย่างเอ่อช่วยในเรื่องของการควบคุมเบาหวานอย่างไรได้บ้างนะคะก่อนอื่นที่ฉันขอแนะนำประวัติอาจารย์นิดนึงนะคะอาจารย์จบแพทยศาสตร์นะคะโรงพยาบาลรามาจากรามาธิบดีนะคะเอ่อด้วยเกียรตินิยมอันดับหนึ่งเหรียญทองนะคะอาจารย์ไปต่อเป็นแพทย์ resident นะคะที่เอ่อ Loyola University นะคะที่อเมริกาแล้วก็กลับมาเรียนเอ่อเอ่อแพทย์เอ่อต่อยอดนะคะแพทย์ประจำบ้านต่อยอดนะคะที่โรงพยาบาลรามาธิบดีแล้วก็กลับไปเรียนแพทย์ประจำบ้านต่อยอดอีกค่ะที่ University of Chicago ตอนนี้อาจารย์ทำงานอยู่ที่เอ่อ University of Illinois ที่ Chicago และอาจารย์ก็ยังเป็น Adjunct Professor ที่โรงพยาบาลรามาธิบดีนะคะก็จะเรียนเชิญให้ทุกท่านได้รับชมนะคะเอ่อวิดีโอที่เราเนี่ยเปิดทุกครั้งนะคะในคลินิกให้ความรู้โรคเบาหวานโรงพยาบาลรามาธิบดีค่ะอาจารย์ก็จะพูดในเนื้อหาที่อาจารย์พูดเนี่ยนะคะอาจารย์ก็จะพูดเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อปัจจัยอะไรบ้างนะคะที่มีผลต่อการนอนหลับและถ้าเรานอนไม่ดีแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องระยะเวลานะคะคุณภาพในการนอนนะคะการนอนเอ่อตื่นบ่อยๆอะไรแบบนี้นะคะมันจะมีผลอย่างไรบ้างต่อเอ่อภาวะเบาหวานหัวใจความดันนะคะของเราค่ะเชิญรับชมได้เลยนะคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันแพทย์หญิงสิริมนต์ ริ้วตระกูลประเทืองธรรมนะคะ วันนี้ก็จะขอมาคุยให้ฟังสั้นๆเรื่องเกี่ยวกับการนอนและเบาหวานนะคะ เนื่องจากว่าข้อมูลนะคะเริ่มมีชัดเจนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะว่าสุขภาพการนอนที่ไม่ค่อยดีเนี่ยนะคะอาจจะมีผลกับการเกิดเบาหวานแล้วก็การควบคุมระดับน้ำตาลที่ไม่ค่อยดีนะคะ เวลาเราพูดถึงการนอนเนี่ยมันก็เป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าเรานอนเนี่ยเป็นเวลาหนึ่งในสามของชีวิตเราเลยนะคะ เพราะงั้นอะไรๆที่เกิดในช่วงเวลานอนเนี่ยมันก็มีผลกับสุขภาพของเราได้นะคะ การนอนที่เราจะพิจารณาเนี่ยมันก็มีหลายมิตินะคะ แต่ว่าท่านลองนึกตามไปดูนะคะ อ่า มันก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับอันแรกระยะเวลาที่เรานอนนะคะ นี้ก็เป็นช่วงเวลาที่เรานอนตอนกลางคืนนะคะ อ่า เราก็อยากจะให้ผู้ใหญ่นะคะ มีเวลานอนที่เพียงพอ เจ็ดถึงเก้า ชั่วโมงนะคะ เจ็ดถึงเก้า ชั่วโมงเป็นเวลาที่เหมาะสมที่นอนหลับได้จริงนะคะ อ่า การนอนที่น้อยเกินไปนะคะ น้อยกว่า เจ็ด หรือว่ามากกว่า เก้า ก็ไม่ดีทั้งสองอย่างนะคะ อันที่สองก็คือเกี่ยวกับเรื่องคุณภาพการนอนนะคะ อันนี้หมายถึงว่าเรานอนหลับๆตื่นๆไหม เรานอนไม่หลับไหมนะคะ อันนี้ อ่า ก็อาจจะสามารถลองนึกดูได้ง่ายๆด้วยคำถามสามข้อนะคะ ว่าเราใช้เวลานานเท่าไหร่ในการที่ เราจะนอนหลับนะคะจากเข้านอนถึงนอนหลับนะคะเวลาเราตื่นขึ้นมากลางคืนเนี่ยเราใช้เวลานานเท่าไหร่กว่าจะหลับอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็ช่วงเช้าที่ตื่นมาเนี่ยมีตื่นก่อนเวลาที่เราตั้งใจจะตื่นแล้วก็ไม่สามารถกลับไปหลับได้อีกไหมนะคะถ้าระยะเวลาเหล่านี้เนี่ยเกินสามสิบนาทีนะคะคือ ใช้เวลานอน กว่าจะนอนหลับเกินครึ่งชั่วโมงตื่นตอนกลางคืนมากกว่าครึ่งชั่วโมงหรือว่าตื่นเช้า กว่าที่ตั้งใจไว้เกินครึ่งชั่วโมงเนี่ยก็อาจจะบ่งบอกว่าท่านมีภาวะนอนไม่หลับนะคะ ปัจจัยที่สามก็คือเกี่ยวกับเรื่องเวลาที่เรานอนนะคะเวลาที่เรานอนแล้วก็ความสม่ำเสมอของการนอนนะคะอันนี้เป็นเวลาที่ฝาผนังนะคะ เพราะว่าเราพบว่าการที่เราทำงาน นอนผิดเวลานะคะเช่นอย่างคนทำงานเป็นกะนะคะ อันนี้เนี่ย มันจะมีความ กระทบต่อนาฬิกาชีวภาพนะคะซึ่งเป็นตัวควบคุมการเผาผลาญพลังงานแล้วก็การควบคุมระดับน้ำตาลในร่างกายเรานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการนอนผิดเวลาไปนะคะเช่นนอนดึกตื่นสายนะคะหรือนอนเช้าตื่นเย็นอะไรเงี้ยนะคะก็จะมีผลเกี่ยวกับระดับน้ำตาลนะคะชัดเจนแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือการ นอนที่ไม่สม่ำเสมอนะคะตารางการนอนนะคะวันหนึ่งนอนสี่ทุ่มอีกวันหนึ่งนอนเที่ยงคืนอีกวันหนึ่งนอนสองทุ่มการกลับไปกลับมาพวกนี้เนี่ยก็ทำให้ นาฬิกาชีวภาพของเราแกว่งเช่นกันนะคะแล้วก็ปัจจัยสุดท้ายนะคะที่มีความสำคัญในผู้ที่เป็นเบาหวานที่อยากจะมาคุยให้ฟังก็คือเกี่ยวกับเรื่องภาวะนอนกรนหรือว่าทางเดินหายใจส่วนบนอุดกั้นขณะหลับนะคะอันนี้เนี่ยก็เป็นภาวะที่เกิดจากทางเดินหายใจส่วนบนของเราเนี่ยมีการหย่อนนะคะหรือว่าปิดเป็นระยะนะคะทำให้อากาศเนี่ยเข้าไปได้น้อยลงนะคะแล้วก็ออกซิเจนในร่างกายก็จะตกเป็นระยะนะคะอันนี้ก็จะไม่ไม่หยุดหายใจนะคะแล้วก็จะไม่ไม่เสียชีวิตนะคะคือหยุดแป๊บเดียวนะคะแล้วก็พอออกซิเจนมันตกเนี่ยร่างกายก็จะได้รับการกระตุ้นให้หายใจขึ้นมาใหม่บางครั้งก็ออกมาเป็นเสียงกรนนะคะตัวนี้เนี่ยเนื่องจากออกซิเจนที่ตกเป็นระยะเนี่ยส่งผลให้ร่างกายเนี่ยเกิดการอักเสบนะคะแล้วก็ ทำให้หัวใจต้องทำงานหนักขึ้นนะคะก็จะมีผลเกี่ยวกับความดันโลหิตสูงที่ชัดเจนนะคะแล้วก็อาจจะทำให้เบาหวานควบคุมไม่ดีด้วยนะคะภาวะความเสี่ยงอันนี้ก็เกิดได้กับผู้ที่น้ำหนักมากนะคะผู้ที่อายุมากเพศชายเป็นต้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะขออนุญาตนำสุขลักษณะการนอนที่ดีนะเป็นเคล็ดลับนะคะ ที่ท่านอาจจะสามารถไปปฏิบัติได้นะคะลองดูว่าท่านได้มีสุขลักษณะการนอนที่ดีเหล่านี้แล้วเนี่ยหรือยังนะคะสิบเอ็ดประการนะคะอันที่หนึ่งก็คือพยายามเข้านอนและตื่นนอนในเวลาใกล้เคียงกันทุกวันทั้งวันธรรมดาแล้วก็วันหยุดสุดสัปดาห์นะคะโดยที่เราอยากจะนอนให้ได้ เจ็ดถึงเก้า ชั่วโมงใช่ไหมคะ เพราะว่าการเข้านอนแล้วก็ตื่นนอนเวลาเดียวกันเนี่ยทำให้นาฬิกาชีวิตเดินคงที่นะคะอีกอย่างหนึ่งนะคะที่ช่วยให้นาฬิกาชีวิตเนี่ยเดินคงที่ก็คือเป็นเกี่ยวกับเรื่องการรับประทานอาหารนะคะ การมีกิจกรรมแล้วก็รับประทานอาหารเวลาเดิมๆทุกวันนะคะ กินอาหารเป็นเวลาเนี่ยจะเป็นตัวกำหนดเวลาให้กับนาฬิกาชีวิตนะคะ ก็คือแนะนำว่าทานอาหารเช้ากลางวันเย็นนะคะ โดยที่ไม่ควรรับประทานอาหารเย็นดึกเกินไปไม่ทานอาหารมื้อใหญ่ภายในสามชั่วโมงก่อนการนอนหลับนะคะนอกจากว่าท่านจะมีภาวะน้ำตาลต่ำนะคะท่านก็อาจจะต้องรับประทานเพิ่มนะคะการรับประทานอาหารว่างๆว่างเบาๆนะคะก่อนนอนก็อาจจะช่วยได้ทำให้นอนหลับดีขึ้นถ้าเกิดว่าไม่ทำให้น้ำตาลสูงเกินไปนะคะช่วงก่อนจะเข้านอนนะคะช่วงเวลาสุดท้ายก่อนจะเข้านอนเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่เราควรจะต้องผ่อนคลายนะคะอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่สงบนะคะไฟสลัวทำกิจกรรมเบาๆที่ทำให้เราผ่อนคลายไม่ตื่นเต้นแล้วก็ไม่เครียดนะคะยกตัวอย่างเช่นเราก็ไม่ควรจะเปิดไฟจ้านะคะดูหนังผีอย่างนี้นะคะทำให้เราตื่นเต้นนะคะ แล้วก็การใช้เครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์เช่นโทรศัพท์มือถือหรือว่าแท็บเล็ตนะคะที่ ปล่อยแสงออกมาโดยเฉพาะแสงที่เราเรียกว่า blue light นะคะแสงสีฟ้าเนี่ยมันจะทำให้ร่างกายเนี่ยไม่สามารถหลั่งสารที่ชื่อว่าเมลาโทนินออกมาได้นะคะเมลาโทนินก็จะเป็นตัวช่วยให้เรานอนหลับถ้าเราดูพวกอิเล็กทรอนิกส์เครื่องมือของเราต่างๆเนี่ยนะคะใกล้เวลาที่จะนอนนะมันก็อาจจะทำให้เรานอนไม่หลับก็ควรจะปิดก่อนนอนนะคะอย่างน้อยสักชั่วโมงหนึ่งนะคะข้อสี่ก็คือไม่ควรจะดื่มน้ำมากเกินไปก่อนนอนนะคะเพราะเราอยากไม่อยากให้เราตื่นขึ้นมาปัสสาวะนะคะตลอดคืนเราก็ควรจะดื่มน้ำไม่เกินหนึ่งแก้วแล้วก็ก่อนจะเข้านอนก็ปัสสาวะให้เรียบร้อยนะคะข้อที่ห้านะคะการที่เรารับประทานอาหารหรือว่าดื่มเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนนะคะตั้งแต่หลังเที่ยงไปเลยนะคะก็อาจจะมีผลทำให้เรานอนไม่หลับหรือหลับยากขึ้นนะคะหรือหลับหลับตื่นตื่นได้นะคะก็เช่นน้ำชาชาเขียวกาแฟนะคะรวมทั้งช็อกโกแลตด้วยนะคะข้อที่หกนะคะเกี่ยวกับเรื่องเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์นะคะ คือแอลกอฮอล์นี่อาจจะทำให้เราง่วงตอนแรกแล้วก็หลับไปได้นะคะแต่ว่าหลังจากหลับไปแล้วอาจจะทำให้ตื่นบ่อยในช่วงกลางคืนทำให้การหลับเนี่ยไม่ได้คุณภาพนะคะถ้าอยากจะดื่มก็แนะนำให้ดื่มได้ก่อนนอนอย่างน้อยสามชั่วโมงนะคะอันนี้ก็ดื่มให้ปริมาณเหมาะสมด้วยนะคะสำหรับผู้ที่เป็นเบาหวานเนี่ยแอลกอฮอล์เนี่ยอาจจะทำให้น้ำตาลต่ำได้ด้วยนะคะ ข้อที่เจ็ดนะคะก็เกี่ยวกับเรื่องบุหรี่แล้วก็ยาเสพติดทุกประเภทนะคะอาจจะทำให้นอนหลับยากแล้วก็มีคุณภาพการนอนที่ไม่ดีนะคะข้อที่แปดนะคะอย่าพยายามนอนกลางวันเนาะ คือถ้าเกิดเรานอนกลางวันเนี่ยมันจะทำให้เราหลับยากตอนกลางคืนนะคะถ้าเป็นไปได้นะคะข้อที่เก้านะคะการออกกำลังกายที่สม่ำเสมอนะคะจะช่วยให้เรานอนหลับดีนะคะแต่ว่าถ้าเราออกกำลังกายใกล้ช่วงจะเข้านอนนะคะหรือว่าอาบน้ำอุ่นก่อนจะเข้านอนเนี่ยจะมันจะทำให้อุณหภูมิร่างกายเนี่ยสูงขึ้นทำให้เราหลับยากนะคะเพราะงั้นเวลาที่เหมาะสมที่ จะออกกำลังนะคะถ้าถ้าเกิดจะออกเป็นช่วงเย็นก็คือช่วงบ่ายๆนะคะหรือช่วงเช้าก็ได้นะคะแล้วก็ถ้าเกิดจะอาบน้ำอุ่นก็อาบก่อนเข้านอนอย่างน้อยชั่วโมงครึ่งนะคะข้อที่สิบนะคะก็คือสร้างสิ่งแวดล้อมที่เหมาะสมกับการนอนหลับนะคะก็คือห้องนอนเอาไว้นอน นะคะเอาไว้นอนเราไม่กินข้าวทำงานออกกำลังกายในห้องนอนมันจะทำให้เรารู้สึกว่าสถานที่ในการนอนเนี่ยมันไม่ได้ใช้นอนอย่างเดียวนะคะสิ่งแวดล้อมที่ดีนะคะก็คือห้องนอนควรที่ดีที่ดีควรจะมืดนะคะเงียบแล้วก็เย็นนะมืดเงียบเย็นนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะช่วยให้เรานอนสบายขึ้นความมืดก็จะส่งสัญญาณให้นาฬิกาชีวิตเนี่ยรู้ว่าเป็นเวลากลางคืนนะคะถ้าเกิดสมมติเราเกิดตื่นง่ายจากเสียงรบกวนข้างนอกก็อาจจะใช้เช่นเปิดพัดลมนะคะให้มีเสียงต่อเนื่องทั้งคืนจะกลบเสียงรบกวนที่เกิดขึ้นจากภายนอกได้นะคะข้อสุดท้ายก็เป็นเกี่ยวกับการการรับแสงนะคะแสงนี่ก็มีความสำคัญนะคะต่อนาฬิกาชีวภาพเหมือนกันเหมือนกับอาหารเหมือนกันนะคะเราควรจะเจอแสงให้ถูกต้องในช่วงระยะเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็คือช่วงเช้านะคะมีแสงเยอะได้รับออกไปได้รับแดดนะคะทำให้ร่างกายเนี่ยมีการตื่นตัวนะคะช่วงเย็นก็พยายามหลีกเลี่ยงแสงจ้านะคะอย่างที่บอกไปแล้วให้ปิดนะคะอิเล็กทรอนิกส์ gadget ทั้งหลายนะคะแล้วก็พยายามอยู่ในแสงไฟสลัวช่วงก่อนเวลาเข้านอนนะคะอันนี้ก็เป็น สุขลักษณะการนอน ง่ายๆที่เราจะลองสามารถไปทำได้นะคะทีนี้เกี่ยวกับเรื่อง ภาวะหยุดหายใจขณะหลับนะคะหรือภาวะนอนกรนเนี่ยนะคะมันก็มีแบบประเมินนะคะที่ดูว่าเรามีความเสี่ยงหรือเปล่าในคำถามทั้งหมดเจ็ดข้อนะคะก็คือใช่หรือไม่ใช่นะคะก็ลองพิจารณาดูนะคะเช่นข้อที่หนึ่งคือคุณนอนกรนดังหรือไม่คือดังกว่าเสียงพูดคุยหรือดังพอที่จะได้ยินไปนอกห้อง ข้อที่สองคุณมักจะรู้สึกอ่อนเพลียล้าหรือว่าง่วงนอน ในระหว่างเวลากลางวันบ่อยๆหรือไม่ คนที่สามนะคะมีคนเคยสังเกตเห็นว่าคุณหยุดหายใจระหว่างที่คุณหลับอยู่หรือไม่ข้อที่สี่คุณมีความดันโลหิตสูงหรือว่ารักษาความดันโลหิตสูงอยู่หรือไม่ข้อที่ห้านะคะเป็นเรื่องเกี่ยวกับดัชนีมวลกายนะคะคือมากกว่าสามสิบห้าหรือไม่ อายุมากกว่าห้าสิบปีหรือไม่นะคะข้อที่หกก็คือเส้นรอบวงคอนะคะลองวัดดูได้นะคะมากกว่าสี่สิบเซนติเมตรหรือไม่แล้วข้อสุดท้ายนะคะก็คือเป็นเพศชายหรือไม่นะคะอันนี้ไม่สามารถเปลี่ยนได้เนาะ อายุกับเพศเนี่ยนะคะเป็นความเสี่ยงในการเกิดภาวะ หยุดหายใจขณะหลับนะคะเพราะงั้นถ้าคุณตอบใช่สามข้อขึ้นไปนะคะอันนี้ก็มีความเสี่ยงในการเกิดหยุดหายใจขณะหลับอันนี้ก็ควรจะคุยกับแพทย์ที่รักษานะคะอาจจะต้องส่งตัวไปตรวจการนอนนะคะโดยผู้เชี่ยวชาญนะคะคำถามสุดท้ายที่คนมักจะถามกันก็คือเกี่ยวกับเรื่องยานอนหลับนะคะว่ามันจะช่วยให้ผลอย่างไรนะคะคือการยานอนหลับนี่ก็ช่วยให้หลับนะคะแต่ว่าหลักฐานว่ายานอนหลับแล้วช่วยให้หลับแล้วเนี่ยการควบคุมระดับน้ำตาลดีขึ้นหรือเปล่าอันนี้ก็ยังไม่ได้มีหลักฐานแน่นอนนะคะ เพราะงั้นโดยรวมนะคะการมีสุขภาพการนอนที่ดีนะคะมันก็ช่วยให้นอกจากระดับน้ำตาลเราดีแล้วนะคะก็มีหลักฐานว่าอาจจะช่วยให้สุขภาพของระบบหลอดเลือดหัวใจความดันโลหิตสูงนะคะรวมทั้งจิตใจของเราเนี่ยนะคะดีขึ้นนะคะคนที่นอนหลับดีก็มักจะ ออกกำลังได้ดีด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นผลพลอยได้นะคะในการที่เรามีสุขภาพการนอนที่ดีรวมทั้งส่งผล เกี่ยวกับเรื่องความอยากอาหารด้วยนะคะบางคนจะเห็นได้ว่าเราอดนอนเรารู้สึกจะหิวนะคะอันนี้ก็พอเราทานเราก็จะน้ำหนักขึ้นนะคะเพราะงั้นการนอนที่ดีเนี่ยเป็นสิ่งที่มีความสำคัญต่อสุขภาพเรานะคะก็อยากจะให้ท่านผู้ฟังลองคิดตามนิดนึงนะคะเราอาจจะเราอาจจะปรับการนอนให้ดีขึ้นนะคะเพื่อที่สุขภาพของเราจะดีขึ้นค่ะขอบคุณมากค่ะ